สวัสดีค่ะ มาพบกับหมอน้อยใน Pick a Card เร็วๆนี้คนที่คิดถึงจะติดต่อเรามาไหมนะคะ ในระยะเวลา หนึ่งถึงสาม เดือนนี้ เลือกกองที่ดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะคะ กองที่หนึ่งกระดิ่งสีชมพู กองที่สองกระดิ่งสีทอง กองที่สามกระดิ่งสีเงินนะคะ การทำนายด้วยไพ่ Pick a Card จะเป็นการอ่านพลังงานโดยรวม แบบไม่เฉพาะเจาะจงดวงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง หากต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์มาได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกับหมอน้อยใน Pick a Card เร็วๆนี้คนที่คิดถึงจะติดต่อเรามาไหม สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งกระดิ่งสีชมพูนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าคนที่เราคิดถึงเขาอยู่เนี่ยเขาจะคิดถึงเราไหมแล้วก็จะติดต่อมาหาเราไหม เร็วๆนี้คนที่คิดถึงจะติดต่อเรามาไหมนะคะ เราก็ได้ราชาเหรียญนะคะ มาดูซิโอ้เขาคิดถึงคุณอยู่นะคะไพ่เดอะซันยังมีความระลึกความคิดถึงคุณอยู่เสมอ แล้วก็ยังมีความห่วงหาอาทรนะคะสิบเหรียญยังมีความต้องการที่อยากจะกลับมาหาคุณ เพราะฉะนั้นภายใน หนึ่งถึงสาม เดือนเนี่ยเรามาลุ้นกันว่าเขาจะกลับมาหาคุณแน่นอนนะคะ เพราะว่าได้ไพ่สองถ้วยขึ้นมาแล้วเออแล้วก็ไพ่แต่ละใบเนี่ยก็เป็นไพ่ที่ค่อนข้างจะให้ความหมายไปในทางที่ดีด้วยค่ะ ไพ่สามเหรียญนะคะ การทำบุญร่วมชาติกันมา การเป็นบุพเพสันนิวาส ไพ่สติง ตัวคุณเองเนี่ยก็มีอำนาจบางสิ่งบางอย่างที่สามารถที่จะ control ความรู้สึกหรือความคิดของเขานะคะ คุณสามารถที่จะนึกแล้วก็เหมือนกับดลจิตดลใจให้เขากลับมาหาคุณได้นะคะ โดยที่คุณอาจจะมีความฝันแปลกๆในช่วงนี้ก็ได้ คือไม่ว่าเขาหรือคุณเนี่ยจะฝันถึงกันก็ได้นะคะ เห็นไหมคะ ได้หกไม้เท้า ยังไงเขาก็กลับมาหาคุณแน่นอน อาจจะไม่ถึงสามเดือนด้วย อ่ะให้เต็มที่น่าจะประมาณสักสามสัปดาห์นี้ละค่ะ คราวนี้เราลองมาดูพลังงานนะคะ พลังงานในในตัวตัวคุณและเขากันนะคะ ว่ามันส่งผลถึงกันอย่างไรบ้าง เขาจะกลับมาติดต่อคุณไหม พลังงานตัวนี้จะเป็นตัวย้ำความรู้สึกของคุณและเขานะคะ ว่าโอ้คุณและเขาบอกว่าเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมยากมาด้วยกัน มันเป็นความรักความคิดถึงความเป็นครอบครัวหรือว่าความห่วงหาอาทรซึ่งกันและกันนะคะ ตัวเขาเองเนี่ย ไม่เคยลืมคุณได้เลยไม่ว่าจะในยามหลับหรือยามตื่นก็ตามยังมีภาพของคุณเนี่ย มา เหมือนกับว่า เหมือนกับมาให้เห็นอยู่ในมโนในความคิดของเขาอยู่ตลอดเวลาในพลังงานของของตัวเขาและตัวคุณน่ะต่างมีกันและกันอยู่เสมอนะคะมันเป็นความรู้สึกที่ Hermit หมายถึงว่า มันเป็นความรู้สึกกรรมเก่าหรือเป็นความรู้สึกของความรักที่มีเงื่อนไขการทำอะไรร่วมกันการมีความฝันร่วมกันมามันยังไม่ถึงทางจบนะคะมันยังมันเพิ่งเป็นทาง ทางเริ่มต้นเพื่อที่จะหาหนทางที่จะที่จะใช้ชีวิตคู่แล้วก็เดินต่อไป จริงๆแล้วตัวคุณและเขาเนี่ยมันมีความสัมพันธ์บางอย่างที่เป็นเป็นตัวเชื่อมหรือเป็นเป็นตัว sixth sense นะคะที่จะแบบว่าดึงดูดให้เขาเนี่ย และคุณ ต่างโหยหาต่างคิดถึงกันและกัน เราลองมาดูนะคะว่าสรุปแล้วในเร็วๆเนี้ย เขาและคุณ จะได้เจอแล้วก็ได้กลับมาในระยะเวลา ที่เร็วกว่าสามเดือนไหมนะคะ คนที่คิดถึงนะคะ จะติดต่อมาไหมอ่าเขายังมีคุณอยู่ในใจเสมอเลยนะคะเขายังเขาตอนนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่อาจจะมีภาวะกดดันบางสิ่งบางอย่าง ก้าวดาบความเครียดความอึดอัด ความวิตกกังวลใจนะคะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย Wheel of Fortune เนี่ยมันจะตลปัดแล้วก็กลับมา สิ่งที่มันเคยเริ่มต้นเคยเกิดขึ้นมันก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ได้ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาความขัดแย้งความไม่เข้าใจนะคะห้าไม้เท้าสิ่งที่เขาคิดไปเองสิ่งที่เขาวิตกกังวลหรือความน้อยใจนะคะหรือการมีปัญหาต่างๆในช่วงเวลาที่ผ่านมาแต่เขาไม่เคยลืมคุณเลยนะคะเขายังคงคิดเสมอว่าตัวเขาเนี่ยทำบุญร่วมกับคุณมา เหมือนเป็นบุพเพสันนิวาส อ่ะไม่ว่าจะแบบเป็นคู่เก่าตั้งแต่ในอดีตชาติเลยก็ว่าได้นะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งก็ขอบอกได้เลยว่าภายในสามสัปดาห์ไม่เกินหนึ่งเดือนไม่ถึงสามเดือนหรอกค่ะ ภายในสามสัปดาห์นี้นะคะเพราะว่ามันก็จะย้ำสามอยู่สองครั้งละก็คือไพ่สามเหรียญขึ้นมาสองครั้งเลยคุณมีโอกาสที่เขาจะติดต่อกลับมานะคะเมื่อเขาติดต่อกลับมาแล้วคุณก็เล่นตัวแค่พองามนะคะเพราะว่าตัวเขาเองก็เป็นเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างขี้ใจน้อยเหมือนกัน แล้วก็เขาพยายามที่จะลดทิฐิของตัวเองเพื่อที่จะติดต่อหรือกลับมาหาคุณนะคะก็ขอให้ความรักของคุณในครั้งนี้มีความสมหวังนะคะได้กลับมา รักกันคบกันนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับ ดวงของคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งการอ่านไพ่ก็จะเป็นการอ่านพลังงานโดยรวมนะคะแบบไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งแต่หากต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์มาได้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะสวัสดีค่ะมาพบกับหมอน้อยใน Pick a Card เร็วๆนี้คนที่คิดถึงจะติดต่อมาไหม สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองกระดิ่งสีเงินเรามาดูกันนะคะ ว่า คนที่เราคิดถึงเขาอยู่เนี่ยเขาจะติดต่อกลับมาหาเราไหมนะคะ ไพ่สองไม้เท้า มันเป็นช่วงเวลาที่ตัวของเขาเองเนี่ยก็กำลังสองจิตสองใจนะคะเจ็ดไม้เท้าตอนนี้เขากำลังมีเรื่องที่แบบค่อนข้างที่จะยุ่งยากในจิตใจนะคะ สามถ้วย ความรักของเขาเนี่ยอาจจะมีตัวแปรที่มันเข้ามา ทำให้เขาอาจจะต้องเกี่ยวพันหรือมีความสัมพันธ์กับ บุคคลที่สามเข้ามาได้นะคะ แต่ตัวเขาเองเท่านั้นแหละที่จะเป็นคนที่ที่รู้ใจรู้หัวใจตัวเองนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ย เขาเนี่ยเลือกคุณหรือเปล่านะคะ ไพ่ก็ย้ำออกมาเลยสองเหรียญสองจิตสองใจสองเหรียญสองไม้เท้าการลังเลนะคะความไม่มั่นใจความขัดแย้งในจิตใจ เจ็ดไม้เท้าห้าไม้เท้า การ การมีความคิดที่ค่อนข้างสับสนในตัวเอง ห้าดาบ เขาเองเป็นคนที่มีทิฐิมากถามว่าเขาเขาอยากติดต่อกลับมาไหมตัวเขาเองเนี่ย ก็ลังเลอยู่นะว่าเขาจะติดต่อกลับมาหาคุณดีไหมด้วยความที่เขาเองก็เป็นคนที่ดื้อต่อให้เขาเป็นคนที่ทำผิดแต่เขาก็จะไม่ไม่ยอมรับว่าตัวเองผิดนะคะ เขาก็จะใช้วิธีโดยการหลบเลี่ยง การแก้ปัญหานะคะโดยที่อาจจะลี้ภัยหรือหลบไปอยู่มุมใดมุมหนึ่งก่อนนะคะ คราวนี้เราลองมาดูพลังงานของเขาและคุณว่า มันมันมีความรู้สึกที่ที่ตรงกันไหม แรงแห่งความคิดถึงที่มีต่อกันเนี่ยมันมากพอที่จะดึงใจเขาให้เขาอยากติดต่อกลับมาหาคุณไหมนะคะเรามาดูไพ่กองที่สองกันนะคะ โอ้สามดาบ มีความขัดแย้งขึ้นในจิตใจของเขานะคะ ก่อนหน้านี้มันอาจจะมีปัญหาเรื่องรักสามเศร้า เรื่องรักซ้อนรักแทรกนะคะ อาจจะมีตัวแปรมีคนอื่นที่ที่เข้ามาทำให้เขาเนี่ยมีความหวั่นไหวทำให้เขาอาจจะต้องมีการตัดสินใจว่าเขาจะเลือกทางใดดีนะคะ ความรักนะคะไพ่หนึ่งถ้วย เขายังมีความรู้สึกที่ดีกับคุณอยู่ เขายังคงคิดถึงคุณอยู่เสมอ แล้วเขาก็มองว่าคุณยังอยู่จุดจุดเดิมที่เขาจะกลับมาหาคุณในวันใดเวลาใดก็ได้ ก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานนิดนึงนะคะ อาจจะไม่ได้กลับมาในทันทีในช่วงเดือนนี้นะคะ หรือสองเดือนนี้ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณคุณจะผิดหวัง ทุกอย่างถ้าคุณ ตั้งใจที่จะรอเขาวันหนึ่งเขาจะกลับมาหาคุณค่ะ ขอแค่ช่วงเวลาเนี้ยให้เขาได้ได้พักหัวใจได้แก้ปัญหาที่เขาเป็นคนสร้างขึ้นมาเองนะคะสองดาบเขายังยังตั้งใจที่จะรับรู้แล้วก็ฟังข่าวสารของคุณจากคนรอบๆข้างอยู่ เพียงแต่ว่าเขาเองก็ยังไม่แสดงตัวที่เขาจะติดต่อกลับมาหาคุณโดยตรงนะคะก็อย่าเพิ่งสิ้นหวัง คุณยังมีความหวังขอเพียงแค่คุณอยู่นิ่งๆแล้วก็ให้เวลามันทำงานด้วยตัวของมันเองนะคะ The Star คุณเป็นผู้หญิงที่สวยงามและน่ารักในความรู้สึกของเขาอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเขาเองเป็นคนที่สร้างปัญหาให้เกิดขึ้น เขาจึงต้องแก้ปัญหาของเขาก่อน แล้วเขาถึงจะกลับมาหาคุณในระยะเวลาสามเดือนนี้ ซึ่งเปอร์เซ็นต์ของการกลับมาเนี่ยก็ค่อนข้างจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าอาจจะต้องรอช้านิดนึงนะคะ เรามาดูไพ่สรุปกันค่ะ ว่าจะจริงหรือไม่ว่าคนที่คิดถึงจะติดต่อมาหาเราภายใน หนึ่งถึงสาม เดือนนี้ แฮงนะคะ เป็นช่วงเวลาของการเจ็บปวด เป็นช่วงเวลาของการรอคอย ตัวเขาเองเป็นคนที่มีทิฐินะคะ เป็นคนดื้อ แล้วก็ช่วงเนี้ยเป็นช่วงเวลาที่เขาอาจจะต้องรวบรวมความคิดรวม ความรู้สึกต่างๆ ที่มัน เกิดดอกเกิดผล หมายถึงว่าเขาจะต้องชั่งความรู้สึกของเขาแล้วว่าความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่เขายังอะไรอาวรณ์ยังต้องการที่อยากจะรู้ข่าวคราวของคุณอยู่ใช่หรือไม่นะคะ จริงๆแล้วเนี่ย ไพ่สองดาบเนี่ยก็ย้ำ ถึงแม้ว่าเขาจะยังไม่ได้ติดต่อมาหาคุณโดยตรง แต่เขาก็ไม่ได้ออกไปจากชีวิตคุณเลยนะคะ เขายัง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 คงคงมีความรู้สึกที่ยังอยากกลับมาหาคุณอยู่ เพียงแต่อาจจะต้องใช้ระยะเวลานิดนึง ที่ที่เขาจะต้องไปเคลียร์หรือไปสะสางปัญหาต่างๆก่อนนะคะก็อยากจะบอกว่าอาจจะช้านิดนึงสำหรับการกลับมาแต่ก็ไม่เกิน สองถึงสาม เดือนนี้เขากลับมาแน่นอนนะคะอาจจะเป็นสองเดือนสองสัปดาห์ก็ได้นะคะเพราะว่าไพ่สองดาบ ขึ้นย้ำมาสองครั้งเลยนะคะก็ประมาณการว่าสองเดือนสองสัปดาห์นะคะแล้วเดี๋ยวก็มาลุ้นกันว่าใช่หรือเปล่าที่เขาจะกลับมานะคะสำหรับการทำนายด้วยไพ่ pick a card ก็จะเป็นการอ่านพลังงานโดยรวมนะคะไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงบุคคลใดบุคคลหนึ่งหากต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์มาได้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะสวัสดีค่ะมาพบกับหมอน้อยใน Pick a Card เร็วๆนี้คนที่คิดถึงจะติดต่อเรามาไหมนะคะภายในระยะเวลา หนึ่งถึงสาม เดือนสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามกระดิ่งสีทองเรามาดูคำตอบกันนะคะ สำหรับการอ่านไพ่จะเป็นการอ่านพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงดวงบุคคลใดบุคคลหนึ่งหากต้องการอยากจะดูดวงส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์มาได้นะคะ ดูแล้วถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ กองที่สามนะคะเรามาดูกันว่า เร็วๆนี้คนที่คิดถึงจะติดต่อมาไหม คิงถ้วย หนุ่มเสน่ห์ไฟแรงนะคะ อัศวินดาบเป็นตัวแทนของเขาคนนั้น ควีนถ้วย เป็นการบ่งบอกถึงความรู้สึกที่เขามีกับคุณนะคะ แปดดาบแต่ตอนนี้ตัวเขาเองยังมีความรู้สึกอึดอัด ยังมีความรู้สึกอึดอัดแล้วก็ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเขาอาจจะยังเคลียร์ตัวเองไม่ลงตัวนะคะสี่ถ้วยปัญหาในเรื่องของความรัก ปัญหาในเรื่องของ ระยะเวลาที่ที่เขาจะกลับมาหาคุณมันต้องเป็นลักษณะของการค่อยเป็นค่อยไปนะคะ Judgment การประกาศผลแล้ว ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณการแสดงความรักหรือความผูกพันสายใยที่เขามีต่อคุณเนี่ย Judgment เนี่ยมันเป็นตัวบ่งบอกว่า ยังไงคุณก็เป็นที่หนึ่งในใจเขานะคะ ยังไงเขาก็ต้องกลับมาหาคุณอย่างแน่นอน เพียงแต่ว่าจะช้าหรือเร็วเท่านั้นเองเดี๋ยวเราลองมาดูพลังงานของเขาและคุณว่ามันมีความเชื่อมต่อ ทางด้านจิตวิญญาณหรือทางด้านจิตใจ ที่เขาและคุณคิดถึงกันหรือเปล่านะคะแล้วก็ความรู้สึกที่เขาอยากจะกลับมาเนี่ย มันจะเร็วหรือช้าอย่างไรนะคะ โอ้ยใจจริงเนี่ยตัวเขาเองนะคะอัศวินไม้เท้า ใจเขาเนี่ยมันมาถึงคุณแล้วล่ะค่ะ แต่ตัวเนี่ยอาจจะยังไม่ถึง อาจจะด้วยระยะทางนะคะระยะทางของจิตใจของการแก้ปัญหาต่างๆที่มีที่เขามีอยู่ ความรักความความสดใส ความคิดถึงนะคะในแง่มุมที่ดีคุณมีเขาเรียกว่ามีจิตสัมผัสหรือมีจิตวิญญาณ ที่มีความ ความคิดถึงความสว่างความแสวงหาซึ่งกันและกันนะคะ เจ็ดเหรียญตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่เขากำลังหาช่องหาช่องทางต่างๆที่จะกลับมาหาคุณแบบให้มันดูดีให้มันดู smart ให้มันดูแมนนะคะ Magician ตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนที่มักจะวางแผนในทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องความรักก็ตามฉะนั้นเขาเองเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างมีฟอร์มซึ่งข้อนี้คุณก็รู้ดีอยู่แล้วนะคะว่าเขาเป็นคนที่ฟอร์มจัดขนาดไหนถึงแม้ว่าเขาอยากจะกลับมาหาคุณใจแทบขาดแต่ เจ็บปวดแค่ไหนเขาก็ต้องกัดฟันนะคะเขาก็จะต้องแบบว่าให้ให้กลับมาได้อย่างอย่างสวยงามอะนะคะ ตัวคุณเองเนี่ยมีจิตวิญญาณสามารถที่จะดึงดูดพลังงานบางอย่างในใจเขาให้เขาเนี่ยคิดถึงคุณนะคะตอนนี้เขากำลังสู้กับความรู้สึกในใจของตัวเองอยู่ว่าเขาจะกลับมาในลักษณะไหนในรูปแบบไหนที่ให้มันดูงามนะคะให้มันดูแล้วไม่เสียฟอร์มเรามาดูไพ่สรุปกันนะคะว่าช่องทางที่เขาจะกลับมาเนี่ยเขาจะกลับมาเร็วหรือช้า ภายใน หนึ่งถึงสาม เดือนนี้ระยะเวลาของการกลับมาของเขา จะเกิดขึ้นประมาณเมื่อไหร่
นะคะ
อ่ะเป็นช่วงที่เขากำลังตั้งสติเลยค่ะ สี่ดาบเก้าถ้วยเขากำลังตั้งสติ ที่จะกลับมาหาคุณสิ่งที่เขาหวงแหนสิ่งที่เขาคิดถึงสิ่งที่เขามีคุณแต่เพียงผู้เดียวนะคะ แต่เขาเองเนี่ยก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างใจน้อยเป็นผู้ชายค่อนข้างเซนซิทีฟนะคะก็จะเสียใจน้อยใจกับคำพูดของคุณในบางสิ่งบางอย่างได้ระยะเวลาของการที่เขาจะกลับมา เอาเป็นว่าน่าจะอยู่ในไม่เกินสี่สัปดาห์นี้เพราะว่าจริงๆแล้วตัวเขาเองก็ค่อนข้างที่จะทุรนทุรายแล้วล่ะค่ะอยากจะหาช่องทางอยากจะหาวิธีการที่จะกลับมาอาจจะต้องแบบว่าคุณอาจจะต้องเอ๊ะอะหาเขานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแกล้งกดเบอร์โทรศัพท์ผิดก็ได้หรือว่าทักไลน์ส่งไลน์ผิดคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะเปิดช่องเพราะเขากำลังหาช่องที่เขาจะอยากจะกลับมาหาคุณเพราะฉะนั้นถ้าคุณให้ความร่วมมือถ้าคุณมีใจที่ส่งไปถึงเขาได้นะคะคุณก็ลองทักเขาไปนิดนึงรับรองได้ว่าไม่เกินสี่สัปดาห์เนี่ยเขาพร้อมที่จะกลับมาหาคุณนะคะสำหรับคนที่ เลือกไพ่กองที่สามนะคะ ความหวังของคุณที่คุณรอการติดต่อกลับมาเนี่ย มันยังมีความเป็นไปได้สูงนะคะ ก็น่าจะไม่เกินในสี่สัปดาห์นี้ ก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สาม เขากลับมาหาคุณแน่นอนค่ะ